สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนราษีไศลนะครับ ใกล้ <laughs> ติดกับบ้านเกิดผมเลยบ้านผมไปทางเนี้ย ท้ายบ้านอยู่ท้ายบ้านนะครับ ห่างประมาณสักกิโลเดียวเพราะว่าเป็นถนนลง ลงมาทาง ไร่นาของ ของแม่นะแม่ก็มีมีที่อยู่ติดเขื่อนตรงนี้เนาะประมาณ ประมาณสองไร่มั้ง แล้วก็ นาแกก็จะอยู่ฝั่ง อีกฝั่งของหมู่บ้านอีกตรงนั้นตรงนั้นก็คุณนายทองใสก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าไร่ คุณนายทองใสก็ ลาคุณนายทองใสมาเมื่อกี้ก็เลยว่า มันเป็นเส้นทางที่ผมต้องเดินทางไปที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็เลยว่าจะพาเพื่อนๆ มาแวะชมเขื่อนราษีไศลสักหน่อย นะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศเขื่อนนะครับ อ๋อตรงนู้นนะคร่าวๆเนาะตรงนู้นเป็นศาลาพัก ของนักท่องเที่ยวเหมือนจะมีร้านกาแฟอยู่เด้อแต่ก่อน แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นสวนสาธารณะนะครับนู้น พื้นที่ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ ตรงนี้เป็นสำนักงาน ของเขื่อนนะครับเข้าไปข้างในนะครับตรงนั้นแหละป้อมยามนั่นแหละ เดินไปป้อมยามนะครับ เดี๋ยวพาชม บรรยากาศของเขื่อนสักครู่นะครับก่อนจะเดินทางไปที่ ร้อยเอ็ดนะครับ เป็นถนนนี่ตรงเข้าไปนี่ก็เป็น ขึ้นบ้านลงตุ่นเลยครับบ้านเกิดผมนี่แหละครับ เขื่อนก็อยู่ติดท้ายบ้านเลย เขื่อนราษีไศลยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเด้อเขื่อนราษีไศล ราษีไศลนี่เป็นตำนานครับ เป็นเขื่อนที่ <laughs> การ ชดเชยเยียวยา ประชากรประชาชนที่เดือดร้อนเรื่องเขื่อนได้เรื่องที่ที่ที่ว่าโดนน้ำท่วมเนี่ยครับ ก็เอาเป็นเข้าใจกันได้ว่าอ่ะ มันก็ยาวนานมาถึงวันนี้ครับ น้ำค่อนข้างเยอะครับวันนั้นที่ไป โอ้นี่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  เดี๋ยวให้ดูครับนี่ประตูที่หนึ่งนะครับเสียงน้ำมันจะรุนแรงหน่อย เปิดหนึ่งประตู นี่ปริมาณน้ำนะครับ ท้ายเขื่อนก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ นู้นท้ายเขื่อน อันนี้ประตูที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเดินให้ครบประตูเลย แล้วก็ ขากลับ อ่ารถเพื่อนสมาชิก ขากลับก็จะ เดินอ้อมไปทางอีกทางหนึ่งนะครับให้ดู มี โดยทั่วไปแล้วประตูนี้ไม่ได้เปิดครับ ตรงนี้ประตูที่สองเลยไม่ได้เปิดครับ เปิดหนึ่งประตู เขื่อนกับ นักตกปลาเป็นของคู่กัน นะฮะบรรยากาศของเขื่อนแน่นอน มีนักตกปลา ประตูที่สามครับ เลย พูดนะ ประตูที่สี่เปิดครับ เสียงน้ำแบบ โอ้ เป็นตะเลนเอา สกี เอาเซิร์ฟนะครับ มายืนเล่นนี่คนถนัดเล่นเซิร์ฟนี่ชิลเลยครับ ใช้น้ำฟรีแต่เจ้าที่คงไม่ให้ลง ประตูที่สี่ บรรยากาศ ท้ายเขื่อนก็นู่นครับ ประตูที่สี่นะครับ ประตูที่ห้าปิดครับ ไม่มีอะไร ประตูที่หกเปิดครับพี่น้อง หก หกเปิด หกเปิดเจ็ดเปิดครับ ประตูระบายน้ำเจ็ดเปิดครับ อ๋อโอ้อันนี้น่าเล่น อันนี้พื้นมันเรียบ แล้วก็ใกล้ครับใกล้ทางขึ้นอ่ะตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นเราสามารถเลาะมาตรงนู้นได้แล้วก็เลาะมาตรงนี้ได้ น่าเล่นน่าเล่น นะครับเห็น fisherman นะครับนู่นครับ เดี๋ยวไปหาถาม ปลากันนะ ปลาหลายบอ นู่นก็เป็นซุ้มร้านอาหารนะครับเพราะซบเซาเพราะว่าแต่โควิดมาก็ไม่มีอะไร คนมาหาปลาฝั่งนู้นครับ ส่วนมากก็จะเป็น เป็นชาวบ้านต่างถิ่น บ้านที่บริเวณใกล้เคียงนะ บ้านลนตุนก็จะลงมาเป็นเวลาเพราะเขาจะรู้ว่า เขาจะหาปลาช่วงไหน หาปลาโซนนี้ก็ เป็นปลาเป็น <coughs> ร้านค้าที่อยู่ ตรงเขื่อนตรงไปนู้นนะครับตรงไปนู้นก็เป็น ทางไปบ้านลนตุนนะครับกิโลเดียว ลาดยางหอดบาดกัก วิ่งง่าย แต่ก่อนสมัยเด็กผมก็ลงมาเล่นน้ำแถวนี้ก่อนแต่ยังไม่มีเขื่อนนะครับ ขายดีป่ะครับ เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆนี่คือจะ <laughs> ขายดีเนาะ เรื่อยๆเนาะขอทายด้วยครับ
จ้า
ปลาหลายบ่อขอเปิดเบิ้งได้บ่
เปิดได้อยู่จ้า
เปิดได้เนาะมีปลายังแน่
จ้า
เฮ้ยเบิ้งเด้อ
ปลาบ่ค่อยหลายไหมจ้ามัน นี่แหละค่ะ
บ่โอ้อันนี้ปลายังนี่ โอ้ปลานาง
อันนี้ จ้าปลานาง
เอ้า ปลานางนี่ มือนั้นหมอจอยหมอจอยลูก แม่ท่องใสนี่
จ้า
เขาส่งข่าวอยู่ว่าห่านอยู่ รัตนะน่ะรับบ่จำกัดมีเท่าไหร่ไปส่งนี่เลย
จ้า
ถามหมอจอยมึงเด้อ
จ้า
โอ้มีปลางามเนาะ
จ้า ปลาเขาก็เอาลงไหมจ้า
บ่
จ้า
น้ำบ่หลายหรือน้ำหลายนี่
บ่บ่หลายปานไหน เพราะว่ามาช่วงช่วงอันที่เขากำลังเก็บเกี่ยวน่ะจ้ะ
เนาะ
น้ำหลายก็นี่
อ๋อ
ที่ฉันมาใหม่ๆน่ะจ้ะ
ไม่ไม่ไม่ก็น้ำหลายกว่านี้เนาะ
จ้าเกือบสิเต็มนี่แหละพี่เพราะว่าฉันมาใหม่ๆ
เกือบเต็มนะแพเขายังแพเขายังแลนอยู่บ่แพแลนไปวันเปาะ
เพราะว่าฉันมาอยู่นี่ แลนอยู่จ้ะแลนอยู่พวก
ตัวนั้นบ่จอดใส่บันขึ้นใส่บันนี่
นั่นล่ะนั่นน่ะ จอดฮอดก้อนนั่นล่ะเพิ่นก็อวยขึ้นไปขึ้นพุ่นล่ะจ้ะพาพุ่นล่ะ
บ่ อ๋อเพิ่นเพิ่นให้แลนอยู่แลนไปออกไปลงวัดน่ะเนาะ
จ้าไปขึ้น
ไปขึ้นวัด
ทางวัดนั่นแหละ
อันนั้นไกลๆจะเห็นเรือแพนะครับ บรรยากาศนะเรือแพนั่นนั่นนั่น
จ้าตะกี้ก็มา เป็นมาขึ้นนี่ยังได้อยู่แต่ว่านั่นนี่เพิ่น
เดี๋ยวนี้หัวหน้าบ่ให้ขึ้น
จ้า
เห็นว่า หัวหน้าเคลื่อนบ่ให้ขึ้น
เป็นหัวหน้าคนใหม่มันไม่ขึ้น
หัวหน้าผู้ใหม่ที
จ้า
โอ้ยโอเคขอบคุณหลายๆครับขายดีดีเด้อ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับแม่ค้าเป็นตาฮักครับบรรยากาศกันเอง
จ้า อ่าจ้า
ผมมากับแม่กับส่วนหลายกับสิมาแม่สื่อจะหนีกันมากรุงเทพ
จ้าจ้า
เดี๋ยวมื้อนี้สิไปก่อน
จ้า
อ่านู่นครับบรรยากาศรอบเขื่อนเดี๋ยวพาเดินดูนะครับ เขื่อนราศีสไลนี่กินพื้นที่ไม่ใช่น้อยครับ คือคำว่าเขื่อนนี่พอเกิดขึ้นปุ๊บ พอกักน้ำปุ๊บ มันก็จะ น้ำก็จะเข้าไปทำการท่วมพื้นที่ไรนานี่โซนนี้โซนนี้โซนนี้เป็นของญาติพี่น้องผมของคุณจาดี้อยู่แถวๆนี้ครับจาดี้ จาดี้ก็เนี่ยเนี่ยของของลุงของอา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 น้องพ่อนะฮะแถวๆเนี้ย แล้วก็ของคุณนายทองใสก็อยู่โซนๆนั่นแหละเลยนั่นไปหน่อยนะแถวๆนั้น โซนนั้นที่โดนน้ำท่วม นะครับ บรรยากาศเขื่อนป้ายลมเย็นแท้ คิดถึงหมอนกับเสืออีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเขาบอกว่าตรงไปนู่นนะครับมันจะมีเกาะแก่งอยู่ เป็นเหมือนกับว่าเป็น เป็นเนิน เนิน เดินเดิมแต่ว่าพอน้ำขึ้นก็ก็เป็นแก่งที่เขาจะใช้จอดพักอะไรได้ ไกลๆนู่นนะครับจะซูมเข้าไปให้เห็นเรือหน่อย เห็นมั้ยเนาะ เดี๋ยวนะเรือแพ เรือแพ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละเรือแพ จะล่องจาก โซนนี้นะครับขึ้นไปถึงนู่นอำเภอบึงบูรนะครับมันน้ำโค้งน้ำโค้งน้ำมันจะตรงไปอย่างนี้ ตรงไปอย่างนี้นะครับ ตรงไปปุ๊บแล้วก็เฉียงซ้ายไป เฉียงซ้ายไป เขื่อนราศีสไลด์ฝั่งนี้ก็มีป้าย เขื่อนราศีสไลด์ นี่ก็จะมีป้ายเขื่อนราศีสไลด์ นะครับ ตอนสร้างเขื่อนใหม่ๆก็ธรรมดา ครับ มันก็จะเป็นแหล่ง ที่ผู้บ่าวน้อยผู้สาวน้อยมานั่ง จีบกัน ใช้เขื่อนเป็นที่พอรักกัน <laughs> เพราะว่าบรรยากาศมันได้เด้พี่น้อง อันนี้ฝั่ง ก่อนอฝั่งหน้าประตูระบายนะครับ โซนนี้ นู่นนะครับ ส่วนลูกหูลูกตาน้ำก็จะเลยขึ้นไป เลยข้ามไปถึงเขต <coughs> อีกหลายหลายตำบลเลย จะข้ามไปถึงเขตอำเภออีกอำเภอหนึ่งเลย ห้ามนำอุปกรณ์ทุกชนิดขึ้น จับปลาบนสะพานอ๋อตรงนี้ได้ไม่ได้แต่ว่า ข้างนอกได้ นี่ก็เป็นนู่นนะครับน้ำนี่ก็จะไหลไป ไปอำเภอราศีสไลยผ่านกลางอำเภอราศีสไลยเลย อำเภอราศีสไลยก็จะเป็นอำเภอหนึ่งที่มีเสน่ห์เพราะว่า มีแม่น้ำผ่ากลางอำเภอนะครับ แต่ก่อนสมัยเป็นเด็กน้อย ผมก็เล่นน้ำอยู่ที่ที่บ้านที่ราศีสไลยประจำเพราะว่า ตอนนั้น คุณพ่อ ก็เปิดร้าน ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ คุณนายคุณคุณชายทองมีนี่เปิดร้านทำเฟอร์นิเจอร์กับคุณนายทองใส อยู่ที่อำเภอราศีสไลยนะครับก็ชื่อร้านราศีสไลยเฟอร์นิเจอร์ สมัยผมเป็นเด็กนี่โอ้ยม่วนครับตื่นเช้า หน้าที่ผมคือก่อนไปโรงเรียนนี่เนาะ เปิดประตู เปิดประตูบ้านเสร็จ เปิดประตูบ้านเสร็จก็อะไรวะ เปิดประตูบ้านเสร็จ ผมจะกลับกล้อง เปิดประตูบ้านเสร็จ อ๋อ หวานหวานครับหวานหวานสวัสดีจ้า เปิดประตูบ้านเสร็จก็ทำการเช็ด โต๊ะตู้เตียงที่จะขาย เช็ดโต๊ะตู้เตียงที่จะขายกวาดบ้านเสร็จ จัดของออกขายคือแต่ก่อนของมันเยอะมาก สมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ย ทั้งคือคำว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ตาม ต่างอำเภอเนี่ยต้องเข้าใจว่าหนึ่ง มีตู้ มีเตียง มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มี อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ คุณต้องมีให้ครบ ตู้เป็นยี่สิบสามสิบหลัง ผมเช็ดทุกวัน ตื่นเช้ามาเปิดประตู เก็บของออกหน้าบ้านออกโชว์ของที่เข้าตอนกลางคืนก็ต้องเก็บเข้าเนาะ เก็บเข้าขาย แล้วก็ ตอนเช้าก็เปิดเช็ดโอ้ยทุกวันเลยครับศิลาแลง ทำเป็นจนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนิสัย ก็กลายทำให้ผมเป็นคนชอบกวาดบ้านไปในตัวด้วย ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ แน่นอนความรับผิดชอบ ที่พ่อแม่ปลูกฝังก็คือ มอบหน้าที่อะไรให้แล้วก็ต้องทำผมก็ต้องทำตามนั้น ตื่นเช้ามาเก็บ เปิดร้าน จัดของทำความสะอาดเสร็จไปกินข้าวไปโรงเรียน <coughs> พักเที่ยง ถ้างานพ่อยุ่งๆวันไหนงานเยอะคนงาน มาไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก่อนก็จะมีคนงานอยู่หลังบ้านนี่ประมาณสัก สี่ถึงหกท่านนะครับ บ้านผมจะเป็นบ้านที่เสียงดังเพราะว่า ข้างหลังบ้านจะเป็นโรงงาน โรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ก็คือมีทั้งเลื่อยมีทั้ง อุปกรณ์ อุปกรณ์ทำ เฟอร์นิเจอร์นะครับโรงงานเลื่อย เลื่อย ใบใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็กบใส่ไม้เอาแล้วแล้วทั้งวัน อันนี้คือร้าน ที่แต่ก่อนเป็นร้านใน ในเขื่อนแต่ก่อนเป็นร้านกาแฟครับน่าจะ ช่วงโควิด นะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่ไม่ไม่ได้มา นี่ก็เป็นสวนสาธารณะนะฮะเดี๋ยวรอบคุณนายโทคุณชายทองมีเคยมาเล่นกับลูกๆแถวนี้ ตอนแกยังมีชีวิตอยู่ ตอนพาน้องแมนน้องมีนมานะครับ มาขี่หลังกันอยู่แถวนี้แหละสมัยแมนยังเป็นเด็กๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตรงสวนสาธารณะของเขื่อนร่มรื่นครับ นี่แหละที่เขาบอกว่า หนุ่มน้อยสาวน้อยมานั่งพอดรักกันแถวนี้ เพราะมัน บรรยากาศมันได้ มันเงียบนะครับแล้วลมมันเย็น แล้วก็ไกลหูไกลตาคนสำคัญ <coughs> แต่เดี๋ยวนี้ผู้ปกครองรู้ทันครับ นำหาบักใดบักใดอีใดบ่พ่อมึงมานี่ละเนี่ยเนี่ยครับมาครับพ่อครับ มันอยู่แถวนี้ละ ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยครับ ถึงนู่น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  เป็นกิโลแล้วพี่น้อง ยาว น้ำอยู่ในช่วง ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าดูตามรอยนู่นนะฮะ รอยของ คราบ ตะไคร่น้ำที่มันขังอยู่ ครับเดี๋ยวซูมเข้าไปดูสิ นั่น เห็นไหมครับรอยนั้นก็จะห่างอยู่ประมาณ เกือบสองเมตรนะ ไม่น้อยไม่น้อย น้ำขึ้นเต็มที่ก็นี่ครับปิ่มปิ่มแถวนี้เลยครับ น้ำน้ำหน้าน้ำเนี่ยขึ้นปิ่ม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 แถว ครับเมื่อกี้ Google ถามมาว่า ใช่คุณไหมที่จะเข้าช่องอะไรครับ อาจจะมีทีมงานเข้าไปเซตระบบนะครับ ภาพรวมๆของ เขื่อนราศีสไลย ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เขื่อนราศีสไลยก็ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยว ผมจะเดินทางไปที่ ร้อยเอ็ดแล้วเพราะว่าโทรเช็คร้านยางแล้ว มันบอกว่าเรียบร้อยแล้วครับยางมาฮอดแล้วครับ กำลังจะ มันว่ากำลังจะอะไรนะ กำลังจะเสร็จว่าสันกำลังจะเสร็จจากนี้ไป ไปร้อยเอ็ดก็เชื่อว่า ชั่วโมงครึ่งครับ เป็นร้อยเอ็ดก็เกือบชั่วโมงครึ่งเลย เดินทางสบายๆตื่นเช้ามาวันนี้ก็ก่อนจะออกมาเขื่อนก็นายทองใสก็ทำกับข้าวให้กิน เป็นต้มปลาใส่ไข่มดแดง แล้วก็แจ่วสูตรเดิมแกแหละแกรู้ว่าผมชอบกินแจ่ว แจ่วฝีมือแม่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ น่าเชื่อว่าน่าจะเป็นหลายครอบครัวแหละที่ความทรงจำ กับอาหารฝีมือแม่เนี่ยมันเป็นความคลาสสิก ระหว่างลูกกับแม่ กับพ่ออะไรเงี้ยพ่อก็จะติดฝีมือเมีย กินห่าไหนก็บ่แซ่บสู่ฝีมือเมียก็บ่ได้ครับ มันความคลาสสิกคือ แต่ละบ้านก็จะมีเมนูเด็ด เขาเรียกว่าเสน่ห์ของ เพศแม่ก็ก็อยู่ตรงเนี้ยซึ่งมีมายาวนานแล้ว <laughs> วันนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆคงได้ชม บรรยากาศรอบเขื่อนกัน อิ่มอกอิ่มใจแล้ววันไหนแวะเวียนมาเนี่ย ที่อำเภอราศีสไลยอย่าลืมแวะมาชมนะครับคือที่เห็นในภาพกับของจริงเนี่ย ผมเชื่อว่า มันต่างกันโดยสิ้นเชิงภาพมันไม่สามารถถ่ายทอดทุกอารมณ์ทุกมิติ กับตาเห็นได้นะครับก็อยากเชิญ เพื่อนๆนะครับวันไหนผ่านราศีสไลยมาอย่าลืมแวะที่เขื่อนราศีสไลย ของกินมีห้างกาแฟห้างอาหารมี ร้านนี้ผมเชื่อว่าอีกสักหน่อยก็คงเปิดเพราะว่าเพราะนักท่องเที่ยวเริ่มอันนี้อันนี้ ไปมาได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันนะครับเดี๋ยวเดินทางไปที่ร้อยเอ็ดก่อนขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืม สิทธิ์สองจานพเนจร นะครับ สวยงามสกินแคร์ กาแฟสุขภาพกาแฟหุ่นดีโซยูนะครับผู้สนับสนุนรายการแล้วก็ช่อง YouTube ของผมก็คือหกสายสะพายเป้นะครับช่องของอาจารย์วสุพเนใจไปด้วยกันแล้วก็สิทธิ์สองจานพเนจรนี่คือเราสามคนนะครับน้องตั๊กแตนอาจารย์วสุและก็ผมนะครับเดี๋ยวรอพบกันนะครับ กับพวกเราเร็วๆนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ